สวัสดีครับทำกินเองวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำผัดมะเขือยาวใส่ปลาดุกทอดกรอบกินกันครับเมนูนี้ใครเคยกินบ้างบอกเลยว่าอร่อยมากทำง่ายด้วยเดี๋ยวเริ่มทำเลยครับอันดับแรกนะครับมะเขือเนี่ยผมจะใช้เป็นมะเขือยาวเดี๋ยวเราจะต้องนำมาแช่ในน้ำเกลือก่อนครับช่วยให้มะเขือไม่ดำเวลาที่เรานำไปผัดนะครับ เอาน้ำใส่ละลายเกลือได้เลยครับจากนั้นก็หั่นมะเขือยาวหั่นแล้วแต่ชอบเลยนะครับวันนี้ผมจะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำแบบนี้ครับ ใครชอบหั่นแฉลบหั่นเฉียงหั่นกลมได้หมดครับแช่ในน้ำเอาไว้นะครับสักพักใหญ่ๆเลยครับมันจะช่วยให้มะเขือไม่ดำครับหลังจากนั้นตักออกมาให้สะเด็ดน้ำครับแล้วก็นำไปทอดครับเคล็ดลับนี้จะทำให้มะเขือสีสวยสุกทั้งชิ้นครับง่ายๆเลยครับ ทอดแค่พอสุกนะครับไม่ต้องทอดนานเกินเดี๋ยวมันจะเละนะครับเสร็จแล้วก็ตักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ แบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราตักมะเขือมาพักไว้ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทอดปลาดุกครับ ใช้กระทะใบเดิมเลยครับน้ำมันต่อได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับจากนั้นก็ใส่ปลาดุกลงไปทอดได้เลยปลาดุกอย่าลืมขยำเกลือล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนด้วยนะครับจะได้น้ำมันไม่แตกกระเด็นครับ เสร็จแล้วเราก็ทอดปลาดุกจนกรอบตามชอบได้เลยครับ ใครชอบกรอบๆก็ทอดจนกรอบได้เลยนะครับนี่นะครับจะได้ออกมาแบบนี้ตักพักเอาไว้ให้เย็นพอเย็นแล้วเนี่ยดึงออกไปชิ้นใครชิ้นมันนะครับเวลาผัดเวลาทานจะได้ง่ายครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราเริ่มผัดกันได้เลยครับตั้งกระทะต่อได้เลยครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่กระเทียมกับพริกโขลกลงไปวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมจีนแล้วก็พริกจินดาสดใครจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้ครับหอมอร่อยเหมือนกันครับผัดจนเหลืองหอมก่อนครับ พอพริกกระเทียมเหลืองหอมได้ที่ก็ใส่มะเขือที่เราทอดลงไปผัดได้เลยครับผัดกับน้ำมันจนมีกลิ่นหอมสักครู่นึงก่อนครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลยครับ เร่งไฟแรงนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ เต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ น้ำปลาครึ่งช้อนชาพอนะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับเพิ่มสีสันเมนูให้เข้มขึ้นแล้วก็น่ากินครับพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยแบบนี้1เม็ดนะครับหลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีใช้ไฟแรงๆเลยครับ พอผัดมาจนเข้ากันดีเรียบร้อยจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยครับเราจะผัดใบโหระพาให้สุกก่อนนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยเราทอดไว้กรอบแล้วเราจะใส่มาในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อคลุกกับผัดมะเขือของเราเท่านั้นนะครับผัดมาจนใบโหระพาสุกจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้พยายามผัดไฟแรงๆนะครับใบโหระพาจะได้ไม่ค้ำสีสวยน่าทานครับเสร็จแล้วก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดเอาไว้ลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าต่ออีกสักครู่หนึ่งครับให้ซอสมนๆทั่วๆก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูผัดมะเขือยาวใส่ปลาดุกทอดกรอบนะครับเมนูนี้อร่อยกินกับข้าวสวยเด็ดมากๆครับทำง่ายด้วยอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกินดูครับอัตราส่วนทั้งหมดผมเขียนให้ในวิดีโอแล้วนะครับสามารถดูตามและทำไปได้เลยครับใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้มีคำแนะนำติชมอะไรคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์ให้เพจทำกินเองด้วยครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ